ว้าวด่านนี้เป็นบล็อกขวางทาง ไม่ใช่กระโดดบล็อกละ ต้องทายบล็อก เย้บล็อกแรกเราก็ทายถูกแล้ว เห็นไหมเรื่องจิ๊บจ้อยจ้าบล็อกอันต่อไป สีฟ้า เป็นไปไม่ได้ งั้นลองสีเขียวข้างซ้ายดู เอ๊ะ ไม่ใช่ งั้นต้องสีฟ้าแน่เลย เฮ้ยพลาดไปสองครั้งได้ไงอ่ะ อันสุดท้ายละ สีเขียวข้างขวา โชคไม่ดีจริงๆ ช่างเถอะ ทายอันต่อไปดีกว่า อันนี้เป็นสีฟ้าแล้วใช่ปะล่ะ เอ๊ะ นี่ก็ไม่ใช่สิ งั้นไม่ต้องทายละ ต้องเป็นสีเขียวข้างซ้ายแน่ๆ เย่ดูสิ ครั้งนี้เราทายถูกแล้ว